ลูกค้าถามกันมาเยอะนะครับ แนะนำกล้องรุ่นไหนดี แนะนำ เจ็ดสิบ ไม Proplus+ นะครับ รุ่นนี้ด้านหลังเป็น Full เอช ดี ด้านหน้าเป็นกล้องขนาด สาม เค เซนเซอร์ Sony imx สามสามห้า f หนึ่งจุดแปด ตัวกล้องเล็กมากนะครับ ขนาดกระจกบางมิดเลยทีเดียว ตัวกล้องก็มีดีไซน์รุ่นใหม่นะครับ เอียงนะครับ หน้าจอหลบมุมสายตาลูกค้านะครับ ไม่สะดุดตา สามารถต่อสมาร์ทโฟนได้นะครับ เข้าไปตั้งค่าได้ ไม่จำเป็นต้องดูผ่านตัวหน้าจอเล็กๆนะครับ ใช้มือถือสามารถเข้าไปดูคลิปในตัวกล้องได้เลยนะครับ มีการแบ่งหมวดหมู่อย่างชัดเจน หมวดปกติ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มีการแบ่งวันที่เวลา ทำให้เราค้นหาคลิปได้ง่าย ดาวน์โหลดได้ง่ายขึ้น หมวดเหตุการณ์ เป็นหมวดที่บันทึกคลิปแยก ในกรณีที่กล้องจับได้ว่ามีแรงสั่นสะเทือน มาดูกันว่าจริงไหม ห้อยต่องแต่งขนาดนี้หลักฐานมัดตัวชัดเจนเลยทีเดียว กล้องสเปคดีใช้งานง่ายสุดๆ สอนใช้จนเป็น อยากได้ทักมานะ